อยากรู้ไหมว่าคนที่คบอยู่นะคะ เป็นคนแบบไหนนะคะ วิธีการคำนวณง่ายๆเลยนะคะ ก่อนไปฟังคลิปนี้ฝากกดติดตามและกดหัวใจเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะ ศาสตร์นี้นะคะเป็นศาสตร์พลังงานตัวเลข ซึ่งใช้วันเดือนปีเกิดในการคำนวณหาบุคลิกของแต่ละคนนะคะ วิธีการคำนวณเอาวันเดือนปีเกิดแบบนี้นะคะ ที่เป็นตัวเลขทั้งหมดนะคะ และใช้ปีคศบวกกันทีละตัวบวกกันให้เหลือแค่1ตัวนะคะ เราจะรู้ character ของคนคนนั้นนะคะ ใครที่เป็นเลข1เนาะเลข1จะมีความเป็นผู้นำนะคะ ชอบคิดริเริ่มทำอะไรเป็นคนแรกๆนะคะ แต่ข้อเสียคือเขาเป็นคนที่มักไม่ค่อยฟังคนรอบข้างนะคะ ส่วนเลข2เลข2เนี่ยเป็นคนชอบพูดชอบคุยชอบเมาท์มอยนะคะ แต่ข้อเสียคือเขาเป็นคนค่อนข้าง เขาเรียกว่าใจอ่อนนะคะ แล้วก็โลเลได้ง่ายนะคะ เลข3นะคะ เป็นคนขยันนะคะ action นะคะ แต่ว่าข้อเสียคือเขาเป็นคนใจร้อน เลข4นะคะ เป็นคนชอบคิดชอบวางแผนชอบเรียนรู้ แต่ข้อเสียคือจัดการเงินไม่ค่อยเก่งนะคะ เลข5เลข5จะเป็นคนที่หนักแน่นในเป้าหมายและทิศทางของตัวเองนะคะ แต่ข้อเสียก็คือเป็นคนมักดื้อเจ้าอารมณ์นะคะ เลข6นะคะ เลข6จะเป็นคนรักครอบครัวนะคะ เขาชอบความดูดีมีรสนิยมนะคะ แต่เลข6เนี่ยข้อเสียก็คือเป็นคนเขาเรียกว่าใจเสาะนะคะ แล้วก็จู้จี้นะคะ ส่วนเลข7นะคะ เลข7จะเป็นคนที่สนุกสนานร่าเริงนะคะ แต่ข้อเสียคือเป็นคนที่ทำอะไรมักลงรายละเอียด แล้วก็ชอบเนียนให้คนอื่นทำงานด้วยนะคะ ส่วนคนเลข8นะคะ เลข8จะเป็นคนรักยุติธรรมนะคะ มีความรับผิดชอบนะคะ แต่ข้อเสียของเขาก็คือเป็นคนชอบค่อนข้างเครียดง่าย ขี้กังวลได้ง่ายเนาะ ส่วนข้อเลข9นะคะเนาะ ส่วนข้อเลข9นะคะ ใครได้เลข9ก็คือแปลว่าเขาเป็นคนมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์มีหัวการค้าดีนะคะ แบบ ธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะ แต่ว่าข้อเสียคือเขาอาจจะโลภนะคะ ถ้าใครได้เลขอะไรนะคะ คอมเมนต์มาบอกหนูบ้างนะคะ